กาโน่รักคุณสวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์เภสัชกรประจำของบริษัท Gano EXCEL ครับ วันนี้ผมจะคุยกับทุกท่านในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งบางท่านก็อาจจะชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากนะถามว่าทำไมถึงชอบมาก เพราะว่ามันใช้ได้หลากหลายนะครับ มันก็คือโลชั่นของเรานั่นเองนะบอดี้โลชั่นนะบางคนบอกว่าโลชั่นก็ต้องใช้ทาผิวหนังสิ มันจะใช้อะไรได้มากกว่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ apply หรือว่าประยุกต์นะครับให้ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านั้นนะแต่ว่าเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามีหลักการนะครับอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะจะไม่ใช่ว่าใช้อะไรที่ประยุกต์จนหลุดโลกไป <laughs> นะครับนะโอเคเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ในเทปนี้เนี่ยอะไรคือบอดี้โลชั่นของเรานะแล้วมันดียังไงนะครับมันมีอะไรที่เราต้องรู้นะอันดับแรกเลยครับก็คงจะต้องพูดถึงในเรื่องของส่วนผสมของบอดี้โลชั่น นะส่วนผสมของบอดี้โลชั่นเนี่ย หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางยี่ห้อต่างๆกันนะครับแต่บอดี้โลชั่นของเราเนี่ยมันมีข้อดีอันดับที่1เลยก็คือเขาทำการทดลองนะครับกับผิวที่บอบบางหรือว่าผิวที่ระคายเคืองง่ายแพ้ง่ายนั่นแหละ นะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้กับคนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือผิวบอบบางได้นะครับอันนี้ให้สบายใจไว้ก่อนเป็นข้อที่1นะครับข้อที่2ครับแน่นอนว่าเป็นบอดี้โลชั่นก็ย่อมจะต้องมีสารบำรุงถูกไหมครับ นะส่วนใหญ่แล้วจะมีสารบำรุง นะสารบำรุงมันก็อยู่ที่ว่าบริษัทไหนจะใส่อะไรนะครับของ Gano EXCEL ก็มีสารสกัดจากสมุนไพรต่างๆนะเพื่อช่วยในการบำรุงผิวเนี่ยหลากหลายด้วยกันนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนื่องจากบริษัท Gano EXCEL เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายเห็ดหลินจือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีของดีของเราที่เป็นพระเอกที่ใส่ในลงไปในผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ นะครับนั่นก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือแล้วก็เป็นสารสกัดที่ละลายน้ำได้ นะครับเพราะว่าในการทำโลชั่นเนี่ยครับ นะมันจะต้องมี2ส่วนประกอบเข้าด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นน้ำมันกับส่วนที่เป็นน้ำ นะฮะแล้วก็จะต้องมีตัวประสานนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอา2ส่วนนี้มาผสมกันเนี่ยส่วนสารละลาย ที่เห็ดหลินจือของเราเนี่ยนะครับเป็นสารละลายน้ำ 100% ตรงนี้มันก็จะละลายเข้ากับไปในเฟสของน้ำนะครับในส่วนที่เป็น น้ำนะแล้วพอเรามาผสมกับส่วนที่เป็นน้ำมันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำมันต่างๆพวกนี้จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะครับป้องกันผิวสูญเสียความชุ่มชื้นด้วย นะครับแล้วก็มีสารสกัดต่างๆซึ่ง บางทีมันก็จะเป็นในรูปของ oil หรือว่าเป็นพวกน้ำมันมันก็จะละลายอยู่ในส่วนนี้พอเราเอามาผสมกันครับมันก็จะ mix กลมกลืนกันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลชั่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนผสมที่สำคัญของเราก็จะมีทั้งน้ำมันต่างๆที่เป็นพวก ประทินผิวนะครับที่ดูแลให้ความชุ่มชื้นกับผิวสารสกัดต่างๆแล้วก็ในส่วนของเห็ดหลินจือสกัด ซึ่งเป็นส่วนที่ละลายน้ำด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของเห็ดหลินจือสกัดเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกเพราะว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้นะครับกับคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังได้ นะเช่นคนที่มีเขาอาจจะมีผิวแพ้ง่ายผิวแห้งจัดเลยโดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็คันก็แดงแบบนี้คนพวกนี้ควรใช้บอดี้โลชั่นยิ่งถ้าอยู่ในห้องแอร์หรืออยู่ในอากาศแห้งๆเย็นๆนะครับควรต้องใช้ นะหรืออันที่สองครับกลุ่มคนที่นะจะต้องออกแดด นะครับจะต้องออกแดดอันนี้ก็ควรจะต้องใช้บางคนบอกว่าฉันไม่ได้ทำงานออกแดดนะครับแต่ทำงานอยู่ในห้องแล้วก็อยู่ภายใต้แสงฟลูออเรสเซนซ์พวกนี้นะครับแสงไฟจากหลอดไฟพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ ผิวเราถูกทำลายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรใช้บอดี้โลชั่นนี้เพราะว่ามันมีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะครับนอกเหนือจากสารบำรุงนะครับจากเห็ดหลินจือที่ใส่ลงไปนะครับนะยังมีสารที่เป็นสารกันแดดนะครับ SPF เนี่ยก็คือเป็น SPF 15 นะครับคราวนี้ผมขอพูดต่อไปเลยว่าเจ้า SPF นะครับหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Sun Protection Factor มันคืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับสมมุติว่าคุณออกไปตากแดดแดดแรงๆเลยนี่แหละออกไปตากแดดแล้วก็พื้นผิวหนังของคุณเนี่ย มันจะไหม้ นะครับจะไหม้จะแดงเนี่ยสมมติภายใน10 นาที นะครับมันไหม้ ถ้าคุณทาครีมชนิดหนึ่งที่เขาเคลมว่ามี SPF 15นะคุณทาไปปั๊บ แล้วก็ไปออกแดดเหมือนเดิม นะครับมันจะสามารถยืดเวลาครับที่จะทำให้ผิวหนังของคุณเนี่ยไหม้ นะครับยืดออกไปนานเท่าไหร่ก็คือ15 เท่าของ10 นาทีเมื่อตะกี้ เพราะฉะนั้นก็เอา15คูณ10เป็นเท่าไหร่ครับ150 นาทีผิวของคุณจึงจะ เริ่มไหม้ นะครับ อันนี้อธิบายอย่างชัดเจนนะครับ นั่นคือความหมายของ SPF Sun Protection Factor นะครับ แต่ว่าไอ้ค่าการทดลองเนี่ยเขาให้ความสำคัญเขาพูดถึงเฉพาะรังสี UVB นะฮะ ซึ่ง UVB เนี่ยมันจะเป็นรังสีที่ เวลาส่องโดนผิวหนังของเราแล้วนะครับ มันจะทำให้ผิวหนังเราไหม้เรา burn นะครับ แล้วก็ถ้าไหม้บ่อยๆ burn มากๆเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เซลล์เกิดการกลายพันธุ์เนาะ แล้วก็กลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้ นะครับนะ ตรงนี้ก็คือเขาทำความ เขาเรียกว่า ทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนนะครับ กับเรื่องของประเภทของรังสีนะครับ คราวนี้บางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นค่า SPF มันก็ไม่เกี่ยวกับรังสี UV ใน range หรือว่า ในช่วงอื่นๆนะ เพราะว่ารังสีมันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมครับนะมีรังสีเอ็กซเรย์มีรังสี UVA UVB อะไรพวกนี้นะครับ คือ UVA เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ SPF นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เขา ทำขายจำหน่ายกันอยู่ทุกวันนี้มันก็จะมีบอกเราใช่ไหมว่ากันรังสี UVA ได้มากแค่ไหน UVB ได้มากแค่ไหนนะครับ แต่ว่า SPF เนี่ยมันจะเป็นการที่เราพูดถึงแต่ UVB เท่านั้น นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าใน body lotion ของ Gano EXCEL ของเราเนี่ยมันก็มีส่วนสามารถที่จะป้องกันรังสี UVA ได้ด้วย นะครับไอ้พวกรังสี UVA เนี่ยก็คือมันก็จะทำให้ผิวเราแห้งเหี่ยวนะครับ เหี่ยวง่าย แล้วก็มีสร้างเป็นฝ้าเป็นกระอะไรพวกนี้มานะครับ ยิ่งโดยตัวสารสกัดจากเห็ดหลินจือเนี่ยคือมันจะมีความสามารถในการ protect หรือว่าป้องกันผิวอยู่แล้วนะครับทำให้ผิวเนี่ยคือไม่โดนทำลาย คือมีความทนทานต่อแสงแดดมากขึ้น นะครับ แล้วก็เขามีงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์จากเห็ดหลินจือเป็นประจำเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยทนทานต่อแสงแดดได้ดีขึ้น แล้วก็ ทำให้ผิวเนี่ย การผลิตเม็ดสีผิวมันน้อยลง นะอันนี้คือเขามีคนทำวิจัยเพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นเครื่องสำอางประเภททำให้ผิวหนัง มีสีขาวขึ้น นะครับนะแต่ว่ามันจะขาวขึ้นได้ขนาดไหนเนี่ยอันนี้ในเวลานี้บริษัท Gano EXCEL ยังไม่ได้มุ่งไปประเด็นที่ว่า จะผลิตเครื่องสำอางแล้วทำให้ผิวขาวนะครับแต่เรามีตัวนี้ที่ทำให้ผิวสุขภาพดีทำให้ผิวสามารถทนทานต่อสิ่งแวดล้อม ต่อรังสีนะครับต่อการเป็นโดนพวกสัมผัสสารเคมีหรืออะไรต่างๆได้ดีขึ้น นะครับนะเพราะฉะนั้น คุณก็ได้ทำความเข้าใจแล้วนะครับนะในเรื่องของ SPF คืออะไร นะครับรังสี UVA UVB นะครับส่วนผสมใน Body Lotion นะครับแล้วก็ผู้ที่ควรจะใช้ก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่ทั้งทำงานอยู่กลางแจ้งแล้วก็ทำงานอยู่ในร่มแล้วก็มีโอกาสจะได้โดนกับแสงฟลูออเรสเซนซ์นะครับมันก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับเพราะว่ามีสารป้องกันแสงแดด คราวนี้โดยปกติแล้วสารป้องกันแสงแดดเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะมี2รูปแบบก็คือรูปแบบที่เป็นทางกายภาพกับทางเคมีนะครับเป็น physical กับ chemical ส่วนมากพวก physical เนี่ยมันจะเป็นพวกผงต่างๆอย่างในกาโน่เนี่ยก็คือเราจะใช้ผงไทเทเนียมนะครับนะออกไซด์ของไทเทเนียมที่เราใช้พวกนี้มันจะเป็นผงเล็กๆมากๆมันก็จะมีหน้าที่ในการสะท้อนแสง นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชนิด chemical หรือว่าชนิดที่เป็นรูปแบบเคมีเนี่ยมันมักจะเป็นสารเคมีนะครับแต่สารเคมีพวกนี้เขาจะต้องทดลองก่อนว่า มันไวต่อผิวบอบบางหรือเปล่านะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดจะเป็นรูปแบบที่สามารถใช้ได้ในผิวอ่อนโยนหรือผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ท่านได้สบายใจไว้ นะครับทีนี้บางคนอาจจะสงสัยต่อไปอีกว่า แล้วแบบนี้ ถ้าเกิดคนที่ทาครีมกันแดดนะครับแล้วจะต้องทาบ่อยแค่ไหนทาวันละครั้งใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่า <laughs> เป็นความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบทาครีมกันแดดวันละ1ครั้งก่อนออกจากบ้านแล้วก็จบเลย นะแต่จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วตามทฤษฎีนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะต้องให้ทาทุก2ชั่วโมง นะครับ <laughs> อันนี้คือเป็นตามทฤษฎีเลยเขาจะชอบจะให้ทาซ้ำทุกๆ2ชั่วโมงยิ่งคนที่อยู่กลางแดดเนี่ยอย่างคนที่ทำงานกลางแจ้งหรือว่าเล่นกีฬากลางแจ้งพวกนี้ นะฮะแล้วยิ่งถ้าแบบมีเหงื่อไหลมีอะไรพวกนี้มันครีมกันแดดนั้นจะต้องมีความสามารถในการยึดติดกับผิวหนังได้นานพอสมควรไม่ได้ว่าชะล้างไปกับการที่เรามีเหงื่อออกอะไรพวกนี้ นะครับนะแต่ว่าถ้าเราลงไปเล่นน้ำแบบนี้อันนั้นมันอาจจะต้องเลือกอีกประเภทหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดอย่างของเราเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับคนที่ทำกิจกรรมปกตินะแต่ถ้าคนที่จะไปว่ายน้ำคุณอาจจะต้องไปหาซื้ออะไรอันอื่นอีกนะครับนะเพราะว่าอันนั้นอาจจะต้องมีการป้องกันน้ำได้มากขึ้น นะแต่ถึงป้องกันน้ำได้มากขึ้นพอขึ้นมาจากน้ำจากสระว่ายน้ำจากทะเลผิวมันก็จะแห้งใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้บอดี้โลชั่นของเราได้ นะครับมันก็ยังมีสารเพิ่มความชุ่มชื้นต่อผิวหนังได้อีก นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมหวังว่านะครับในคลิปนี้จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ body lotion เนี่ยมากขึ้น นะครับแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อให้คนที่ท่านอยากให้เขารู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆของเราอย่างเงี้ยนะว่ามันมีอยู่ บนโลกใบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีราคาขายที่สูงมากเพราะว่าอย่าลืมนะครับบริษัทเราผลิตสินค้าเราใช้วัตถุดิบที่เราผลิตเองนะครับนะเราสามารถ ส่งจัดจำหน่ายได้เองในระบบของเรานะครับเราไม่ได้ต้องพึ่งตัวแทนอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทุ่มทุนไปกับสารสกัดหลินจือดีๆของดีๆนะครับโดยที่ขายในราคาที่ไม่ได้สูงมากนัก นะครับโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงษ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ